มันพกง่ายยัดใส่กระเป๋าไปนะคะ
ม
เพื่อจะเอาไปใส่ของใหม่กลับมาเนี่ยแหละ
อืม
โดยไม่ต้องไปใช้ถุงพลาสติกใบใหม่อีกเนี่ยนะคะ
อืม
เขาบอกว่าใช้หุ้มรองเท้าในวันที่ฝนตกเมื่อคุณต้องออกไปย่ำโคลนเพื่อป้องกันรองเท้าและบ้านของเราเนี่ยให้ปลอดจากรอยโคลน
อืม
เคย
ต่างๆ
อืม
ทำ
เวลาเดิน
ได้ซัก
ด้วย
ออกไป
ง่าย ๆ ด้วยนะอืม
เออเห็นไหมใช้ประโยชน์ได้อีกนะถ้าเป็นนักวาดรูปใช้ถุงพลาสติกหุ้มแปรงหรือพู่กันที่คุณยังใช้ไม่เสร็จ
ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าจะช่วยให้สีที่มันติดแปรงอยู่เนี่ยมันไม่แข็งและแห้ง
อ๋อไม่โดนลมอืม
ไม่โดนลมก็หุ้มได้นี่นะคะเขาบอกว่าคนที่ปลูกต้นไม้ลองใช้ห่อผลไม้ที่กำลังออกผล
อืม ค่ะ
นะคะแทนที่จะไปใช้พวกกระดาษหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้อันนี้คือป้องกันแมลงได้ดีด้วยเหมือนกันอันนี้
เจาะ
เจาะไม่ได้
ชาว ชาวสวนชาวไร่อาจจะใช้แล้วบ้างเหมือนกัน
แต่ต้องเป็นถุงที่ใช้แล้วเท่านั้นนะ
ใช่ใช่
บางคนไปซื้อถุงใหม่มานี่ไม่ได้
โอ้ไม่คุ้มไม่
เออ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 
ไม่คุ้มไม่คุ้ม
คุ้ม
ใช้ป้องกันแมลงกับนกได้ด้วยเขาบอกนะคะใช้แทนบัวรดน้ำนะคะเขาบอกเอาถุงมาเนี่ย
อ่า
อืม
ตัดมุมซะหน่อยนะคะแล้วก็หิ้วไปรดน้ำต้นไม้เออ
เจาะรูก็ได้เจาะรู
จะเจาะรูก็ได้นี่ตามแบบในแบบนี้เขาน่ารักมากเลยนะเด็กๆเขาถือไม้คานแล้วก็เอาถุง
เออ ค่ะ อานี่ไงน่ารักนะ
เก๋ดีเก๋
นี่ฮะอย่างเงี้ยรดน้ำต้นไม้ได้เลยเห็นไหมคะ
อืม ค่ะ แต่ต้องบาลันซ์ให้ดีนะ เวลาน้ำมันลงไปแล้วคุณอาจจะเอียงไม่ถูก
เออเออแต่ก็สนุกด้วยนะอย่างนี้นะสอน
สนุกสนุก
<chuckles> สนุกดีอืม
ให้เด็กๆทำแบบนี้ อาสวมเป็นถุงมือตอนทำสวนหรือทำอาหาร
อา
ก็เอามาสวมเป็นถุงมือนะคะ
ก็ใช้ได้อีก อืม
ใช่นะคะใช้ถุงพลาสติกแทนชามผสมสลัดได้
อ๋
อ๋อเคยเคย
เออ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 สมมติ
ออ๋ออย่างงี้ แล้วก็ขยำ ๆ ๆอืม
ใช่คือใส่ผักใส่สลัดใส่น้ำสลัดไปก็คือถุงต้องสะอาดนิดนึงนะคะแล้วก็เขย่าขยำก็เป็นใช้แทนชาม
อืม อืม ๆ อืม ถ้าเป็นส้มตำนี่ต้องขยำๆ
โอ้โหน่าดูน่า
ซื้อบ่อยนะเนี่ย
ๆๆ มันคือ
กินเหลือเกิน
อ่า สลัด ถ้าสลัดต้องเขย่า ๆ ใช่ไหมถ้าส้มตำต้องขยำเพราะเราไม่มีอุปกรณ์ในการทำให้มัน
เออจริง ขยำขยำ
ตำ
นุ่มไง
น้ำลายหกเนาะ
เออ
อ่ะเขาบอกว่าสำหรับถุงพลาสติกใบใหญ่สามารถนำมาตัดหูตัดก้นและข้างถุง
อืม
คลี่ออกเป็นเสื่อ
เออ
ใบใหญ่ๆอ่ะ
อื
เคยทำ
เป็นแผ่นใหญ่ๆ
ม
เคยทำด้วย
อะไรเนี่ย
ดูหนังกลางแปลง
อา
ไปนี่
ใช่ไหม
เฉพาะไอ้ถุงอันนึงแล้วก็ปลาหมึกตัวหนึ่ง <laughs> จบเรื่องเลย
ดูหนัง
แต่เอาไปรองนั่งได้สมมติบางทีเราไม่มี
ได้
เออ
เสื่อแล้วก็เอาถุงเก่าๆนี่แหละ
อา
ใช่ใช่ดีมากเลยนะคะเขาบอกถ้าเกิดบ้านเราเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
ค่ะ ค่ะ
อยากจะทำเบาะให้มันก็นี่ไงถุงพลาสติกเนี่ยขยำขยำเรามีเบาะผ้าอาจจะเป็น
อืม อืม
กันผ้าที่แบบเย็บง่ายๆเย็บไว้แล้วเอาอันนี้ยัดเข้าไป
เย็บไว้แล้วอืม อ๋อ
เป็นไส้ในก็เป็นเบาะให้เจ้าเหมียวได้ด้วยทำความสะอาดได้ด้วย
เออโอ๊ยอย่างเงี้ยมันชอบ มันมีเสียงด้วยไง
ใช่ก็สนุกสนานใช่หรือว่านำถุงพลาสติกมาตักเป็นเส้นๆแล้วนำมาถักเป็นแบบเหมือนหางเปียก่อนนำมาขดเป็นพรมเช็ดเท้าก็ได้
ง่อกแง่ก ๆเนี่ยชอบอืม อืม
โอ้
อา ได้อีกอืม
อ่ามีฝีมือเรื่องโครเชต์ก็อย่างที่เราเคยเอามาคือ
ค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ตัดเป็นเส้นๆเอามาถักเป็นถุงโครเชต์นะคะง่ายๆเลยนี่นะคะก็ได้เป็นกระเป๋าใบสวยๆนี่อย่างคุณพี่
นี่
สวยเนอะอันนี้
ท่านนี้แล้วสวยแล้วใช้ได้จริง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเหนียวหิ้วของได้สบายเลยนี่แหละ
อืม
คือวิธีง่ายๆหลายๆคนอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์มากกว่านี้ก็ได้ก็ลองไปทำดูนะคะดีกว่าเราจะทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์บางคนบอกแหมบางทีมันก็ยังต้องใช้ถุงพลาสติกอยู่
อืม อืม อืม
ก็นั่นแหละใช้ใบหนึ่งใช้มันคุ้มค่าซะก่อนก่อนที่จะทิ้งไปนะคะอ่าฝากเอาไว้ด้วย
อืม ค่ะ
ใครมีไอเดียเก๋ๆนะคะหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์กับถุงพลาสติก
จากจากพลอยแกมเพชร
ส่งมาได้นะส่งมาให้รายการเราได้
เออเออได้ได้ดีดีดีอย่างนี้
นะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องค่ะเรื่องที่เป็นโครงการประกวดหลายคนตอนนี้ก็ส่งผลงานกันเรียบร้อยแล้วนะคะโครงการประกวดของ Cotton ยู เอส เอ ก็คือออกแบบ
ค่ะ
ลวดลายที่จะไปติดอยู่บนเสื้อจากผ้าฝ้ายนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยค่ะ Cotton Save the World นี่ ก็สวยงามก็แล้วแต่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะ ได้ทุกแบบได้ทุกอย่างจะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกก็ได้จะวาดด้วยมือ
ค่ะ
อุ๊ยน่ารัก
สีได้
ใช้
จัง
ทุกชนิด
เทคนิคได้ทุกอย่าง
ใช่ อันนี้เป็น
อันนี้เป็นหัวใจเนาะ
รูปหัวใจหัวใจจริงๆอ่ะ
อ่า
อ๋อ
หัวใจทางกายภาพเลยอ่ะ แล้วก็มีเป็นดอกฝ้ายมีเป็น
เออเออเออ
เป็น
ต้นไม้ ข้างล่าง
ค่ะ
เสื้อ
ก็เป็นรูปโลก
เออแนวคิดเขาน่าสนใจนะอา
เก๋มาก
นะคะ ส่วนอีกอันนึงก็บอกว่าเพิ่มโรงงานหรือเพิ่มป่าอ่าอัน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
นี้ก็มีคำเก๋ๆ
อืม
ก็ได้เหมือนกันนะคะกับโครงการประกวด Cotton ยู
อื ม
เอส เอ ก็ต้องมาดูว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ค่ะ
ก็มีเงินรางวัลให้ แล้วก็เขาบอกจะได้ไปประกวดในระดับโลกเลยนะคะ
อืมค่ะอ่ะ
อืม
รีบส่งกันเข้ามา ส่วนพรุ่งนี้ค่ะ วันอังคารเนี่ย มาดูนะคะว่าท่านอนแบบไหนที่จะบำบัดโรคให้คุณ
โอ้โฮน่าสนใจ
อ๋อ นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามใน สามสิบยังแจ๋วค่ะเสื้อผ้าวันนี้จาก
ค่ะ
New Chest Central World ค่ะ เครื่องประดับก็ไปที่ Emporium แผนกเครื่องประดับสตรีชั้นสองเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 สามสิบสามสิบยังแจ๋ว